สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมานี่ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel ผ้าเลาะทงครับผมว่าหา หาดักหนูครับผมจักจะมีบ่มีดอกพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับผมแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนฮ้อนนี่ครับ มากับนายพราน นี่นายพรานครับผม นายพรานเอี่ยมครับผม เอ้านี่นก นกไก่หน้าไปแล้วพี่น้อง ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มจังน้อยพี่น้อง นี่ครับ นี่เลยทางมันจัน
ดักเลย
นี่เต็มเลยนี่
ดักให้ผูกแนววะ
นี่อยู่ครับพี่น้องทางหนูเดี๋ยวผมจะ พาไปเบิ่งทำเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องใช้แว่นตาจักหน่อยเด้อ
รู้เรื่องใหญ่จังทองนะ
ครับผม นี่ครับทางหนู นี่ครับ นี่อยู่ทางหนูอยู่แถวนี้มีอยู่ทางหนู ให้ผ่านเพิ่นกำลังดักอยู่เนาะเนาะ กำลังดักครับข้างน้ำพี่น้อง
ทางเท้า
<laughs> ดักอยู่ข้างน้ำพี่น้องเลย นี่ครับผม นี่ครับ ดักไว้แล้วครับผมเดี๋ยวมืออื่นผมยังสีมาเบิ้งนะครับเด้อผมดักถิ่มไว้เลยครับพี่น้อง ไปเบิ้งไม้ ที่สองที่สามไปเลยพี่น้อง ทงหน้าเขา เขากำลังที่ได้เกี่ยวพี่น้อง เบิ้งปลาอยู่นี่ก็ไล่พี่น้องนี่ อันปลา อยู่บวกนี่บ่ครับนี่ปลา ปลาเข็ง ไล่คักเด้อครับ เข็งกำลังพ่อปน
เอาไปทำบ่วงตัวเอง
ไม้ที่ชามพี่น้อง นายพันกำลังห่างนะครับเนาะ เลาะต่อครับผมนายพันเอี่ยมครับผม นายพันฝีมือฉมังจากปทุมธานีพี่น้องเอ้ย เลาะทงหน้า นี่นายพันหูหนึ่ง นี่ครับโอ้ยนี่ทางหนูพี่น้องนี่ ทางหนูเตรียมเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้นี่ครับพี่น้องเลย จัน เดี๋ยวตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวแกมาดักด้วย นี่ เป็นแผงเลยแถวนี้เยอะอยู่
เออ
นี่
ทางมันมาทางนี้
นี่เนี่ยก็รูมันอยู่นี่เดี๋ยวข้าจะไปดูคันนั้นคันงากลาง
เออทางเลยทอง
อืมใหม่ๆอยู่เลยนะนั่นแหละนั่นแหละอยู่ตรงหน้าแกน่ะ เบิ่งขั้นแถวนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวทองต้องหลบหลบหน่อยวะ
อืมอืม
หลบหมาเลย
ใช่ ขั้นนี้มีบ่นี่วะ ไม่ไม่เห็นมีทางมันเลยอาจารย์ มันน่าจะวิ่งไปทั่วเลยนี่ก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราดูก่อนนี่ใช่ทางมันหรือเปล่าวะนี่น่าจะใช่ทาง โอ้ย แม่นอันทางหนูชิ่งตาสวดบ่เนาะนี่มาหลายแท้ แต่ลอยกินข้าวบานเลยเยี่ยม นั่นเนี่ยเนี่ยแถวนี้เยี่ยมเนี่ย ลอยมันกินข้าวบานเลยเนี่ยนี่ โอ้ทางมันเยอะอยู่นี่ นะครับผมกระทิบ นี่ครับผม ไม้ที่สามไม้ที่สี่ครับผมนี่ ทางหนูเต็มเลยพี่น้อง ทางหนูไหลครับนู่นมีแต่อันนี้มันครับนี่ มีแต่ควายหนูมันได้จะเป็นอันที่แม่น หนูอย่างเนี้ยแล้วครับคุณนะเห็นไหมครับนี่ เอ๊ะแต่ทางหนูพี่น้องแปลนเอือดเตือดอยู่นี่ หลายครับ เป็นฝูงเลยพี่น้องเลย สวัสดีครับตอนเช้าแล้วครับผมเดี๋ยวพามาหายามหนูพี่น้อง มายามหนูนะครับเนาะเดี๋ยวมายามหนูมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เยอะอยู่ เอาไหนวะ
ตอนเช้าแล้ว
เออ
นี่ครับไม้หนึ่งครับพี่น้อง ผมดักไว้นี่นะครับเนาะ ครับ มีหลายอยู่มั้งครับหนูเดี๋ยวนี้ ครับเบิ่ง สองไม้แล้วพี่น้องสองไม้แล้ว
ทำไม้แล้วยังไม่ได้ เลยบ่
สองไม้แล้วยังบ่ทันได้เลยพี่น้อง
ไหน ไหนวะ
นี่ครับ
นี่
ไม้
โอ้ว่างเปล่า
ไม้ ว่างเปล่าพี่น้องว่างเปล่าไม่มีครับผม
ไม่มีเดินเลย ดูไม่มีเดินเลย
ยังอยู่เลยครับ
นี่ไง
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆอืมเรื่อง
จะหมดแล้วครับ
กาดตามทุ่งนาครับผม
อ้าวเฮ้ย ลงไปไหนวะ
ยังไง
เดินนะเนี่ย แต่ไม่ติด
บ่ติดพี่น้องบ่ติด
เฮ้ย นี่ นี่มันเลย
นี่ครับไม้หนึ่งครับผม ยุ่งไหนไม่รู้ครับ
นี่ไงติดเลย
นะ
ติดเนี่ย
เอาละครับหลังนี้มันมันแล้วพี่น้องติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วพี่น้องติดแล้ว เจอในผ่านเอี่ยมนะพี่น้องเลย นี่ ในผ่านเอี่ยมมาแล้วพี่น้อง
โอ้มันรูดบ่วงมันใหญ่
บ่วงมันใหญ่ไปนะ
เข้าขา หนูตัวมันเล็ก หนูตัวไม่ใหญ่ไงอืม
หนูน้อยดิ หนูท้องขาวน้อยพี่น้อง
ถึงบอกทำทำห่วงเล็กไง เนี่ย
อืม
อันนั้นก็น่าหลุดน่าจะหลุดอย่างแกว่า
อืม
เนี่ยตัวไม่ใหญ่
หนูน้อยพี่น้อง
นี่ให้ทองไป เดี๋ยวไปหาของทอง
หนูท้องขาวหน่อยพี่น้อง <laughs> นี่
ไม่ไม่หลุดเลยไม่เดินเลย ไม่เห็นไอ้หาย
เดินพี่น้องไปทางโน้น
มันใกล้ไหน
นั่นไปเก็บทางโน้นเลย
นั่นแก แกมองไม่เห็นด้วยนะ
นี่ไงถุงดำเนี่ย โอ้
ไม่เดิน
บ่คือพี่น้อง
ไหดักทำอะไรวะ โอ้ยแกก็ปั่นห่วงใหญ่เกิน
อืม
นี่ทีหลังก็ปั่นให้เข้าไปไงเอาแค่นี้พอแล้ว เนี่ยทีหลังเนี่ยเนี่ยไม่เดิน
อืม
อย่างนี้ต้องไอ้นี่วะรดน้ำ ทอง
อืม ข้าวพี่น้องเอ้ยหนูหนูว่ายาง หนูหน่อยแค่ไหนดอก นี่ไงรอยมันคุยอยู่นี่
เฮ้ย ใหม่ๆเลยเนี่ยเนี่ยกลับเนี่ยใหม่ๆเลย
อืม แต่มันไม่ติดติด
โอ้โหแล้วร่องน้ำห่วง มันใหญ่เงี้ย
<laughs>
โอ้ยดักหนู
ยังไงครับพี่น้อง
ไม่ใช่หนูพุกนะถ้าหนูพุกก็ได้อยู่ หน้าที่วางบนทางไม่วาง ไปวางดอด มันวิ่งมั่วเลย
ข้างข้างหนูบานแต่ว่าหนูติดพี่น้อง โอ้ยังเหมือนเดิม
นี่มีเข้ารูมันมันแบบนี้
จัดไปพี่น้อง ด้านที่สองพี่น้อง
ไป
ไม้ที่สองพี่น้อง หนังที่สองพี่น้องเอ้ย
ขออยู่นี่ ไม่ตายเลยนะ
ติดคอเลยวะ
พอแค่พอกิน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
หนูหน่อยสองตัว
ถ้าบ่วงเล็กจะเข้าคอเลยนะ ถ้าของห่วงใหญ่รูด
หนูหน่อยสองตัวพี่น้อง เบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายคือท้ายที่สุด
ไหนวะ
นั่นไง
อ๋อนี่
ข้างล่าง
ไม่เดินนะ
ไม่เดิน